หนึ่งสองสาม ไอ้ แบ็คนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณนะครับก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้จะมาแต่งตัวผู้ชายไปจีบผู้ชายเราจะมาดู reaction นะครับว่าผู้ชายคนนั้นเขาจะคุยกับเราหรือเปล่าว่าเขาจะตอบเราหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไป โอเคก็ผมก็เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเนาะถ้าแบบว่าถ้าใครแบบว่าเห็นการแต่งตัวอย่างนี้นะก็แล้วก็คลิกดูตรงชื่อนะครับเนาะอาจจะเป็นผมก็ได้นะครับผมก็จะมาปั่นๆอยู่ในนี้แหละโอเคการแต่งตัวผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับโอเคก็เราจะจีบคนไหนดี อืมผู้ชายหาผู้ชายจีบเร็วๆเร็วหาผัวหาผัว แล้วหาผู้ชายจีบเอาคนไหนคนนี้ดีกว่านี่
คนนี้คนนี้คนนี้
คนนี้เหรอโอเคตรงเดียวเนี่ยโอเค
เออ
อ่ะเดี๋ยวจัดเลยน้องจัดเลยดีไอ้ยมันได้ดอกไม้ด้วย <laughs> นั่นนะ นั่นนะแล้วก็พิมพ์ว่ามีแฟนยังครับ มีแฟนยังครับ มีแฟนยังครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต่อเดี๋ยวพิมพ์ต่อพิมพ์ต่อต้องต้องได้คนนี้เราเราต้องได้ เฮ้ยคนนี้คนนี้ชื่ออะไรครับเอ้ยเราเราไปหาเราหาพวกมา เองไปจีบคนอื่นเลยออมนั่นแหละนั่นแหละ เขาตอบเราไหมเดี๋ยวเขาตอบเราปะ
ไม่ตอบไม่ตอบ
เขาไม่ตอบเลยเหรอยิงอ่ะโอ้ยกันแล้วเอ่อ จีบได้ ไหมครับ
เขาหนีพี่แล้วพี่เขาหนีพี่แล้ว
ฮะ
<laughs>
เอ้า ก็ไปไหน <laughs> ไม่ได้มองเอ้าเห็นไหมถ้าเราเอาผู้ชายมาอยู่ผู้ชายมันยากเว้ยทุกคนมันแบบเขาเขาไม่ตอบเราเลยนะจริงๆเขาไม่ตอบเราเลยนี่นี่นี่คนนี้ก็ได้คนนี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 ้โอเคเราจะคนนี้นะ ดีครับ <laughs> เฮ้ยเราเราพิมพ์ได้จีบได้เปล่าเอาเอาไปได้จีบจีบจีบได้ป่ะครับจีบได้เปล่า <laughs> สิบเอ็ด <laughs> แล้วจีบเด็กสิบเอ็ดเหรอ อ่าจีบได้เปล่านายจีบนายได้เปล่าจีบได้ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวหนี <laughs> เดี๋ยวก็เดินหนีเรา <laughs> เฮ้ยทำไมก็เดินหนีเราอ่ะโอ้ โอ้จบละ เราสังเกตได้นะครับเพราะว่าแบบว่ายังไงเราแต่งตัวผู้ชายแล้วเขาไม่คุยกับเราเลย <laughs> โอเคเราก็มาอีก map หนึ่งแล้วนะไอ้ map เมื่อกี้ก็คือว่าเราจีบสองคนหนีแล้วสองคนเลย <laughs> เฮ้ยแบบนี้ผู้หญิงเยอะอะนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่เดี๋ยว คนคนถือคนถือนี่คนถือนี่ก็ได้ลูกซองเนี่ยลูกซองเนี่ยลูกซองเนี่ยดีครับดีครับ อ้าว
เอาหนี
หายเอ้ยคนนี้คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ คนนี้คนนี้คนนี้เฮ้ยเขาจะไปเล่นเหรอ ดีครับ ดีดีครับ ดีครับเฮ้ยเขาเขาต้องคุยกับเราแหละแล้วจุดเนี้ย ดีครับชื่ออะไรนายโสดเปล่า นายโสดเปล่า <laughs> เฮ้ยนายคุยแล้วอ่ะเออจีบได้ไหวเป็นไง นาย เอ้ยพัดว่ะชื่อพัดว่ะ ขอละอย่ามีคนรู้จักผมผมอุตส่าห์แต่งตัวไปอย่างนี้ <laughs> อ่าเอ้าเขาเขาตอบเขาไม่ตอบหรอวะจีบได้ไหมครับ
สายเหลืองกันเหรอ
จีบได้ <laughs> จีบได้แบบครับ เอ้าพี่พัดโอ้พี่ไม่ตอบผมเลยพี่ เขาเขาเขาไม่ตอบเราอะดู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  reaction เขาก็รู้แล้วว่าเขาแบบว่าเขาไม่ตอบเรา นี่ก็สายเหลืองก็ได้ <laughs> อ่าหาแฟนผู้ชาย ครับ หาแฟนผู้ชายครับ <laughs> เฮ้ยเขาไม่ตอบเราเลยอะดูดิเราแต่งตัวนี้มาเขาไม่ตอบเราเลยเว้ยทุกคน ดูดิ โอ้พี่พัดไม่จะสิเป็นเรา <laughs> โอ้พี่พัดไม่ตอบเราเลยอะพี่พัด จ๋า
รู้รู้ละรู้ละรู้ละ รู้ละ
ลงยาตี อ่ะก็หนี <laughs> ก็เดินหนีเว้ยโอ้พี่พัดเดินหนีอ่ะอย่างนี้ตัว โอเคเหมือนเขาจะไม่คุยกับเรานะครับเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปไปสายคนอื่นแล้วกันโอเค เอ้ย ทำอะไรกันอ่ะเอ้ยเราจะไปหาคนอื่น <laughs> โอเคเห็นเพจผมไหมครับเนาะเพจผมตอนแรกมันมีอยู่ สี่พัน นะครับเพราะว่าผมไปเติมในเว็บชิบะสโตนะครับเนาะก็ถ้าใครอยากจะไปเติมเพชรแบบราคาถูกๆผมเห็นอ่าเว็บเว็บพิยานี่ก็คือถูกกว่าทุกร้านนะครับเนาะก็ไปอุดหนุนก็ได้นะครับเนาะตอนแรกผมก็มีอยู่เจ็ดเอ้สี่พันนะแบบว่าเพชรมันอยู่กับผมได้ไม่นานนะครับ <laughs> โอเคถ้าใครอยากเติมเกมถ้าใครอยากเติมเกมนะครับก็ไป
ก็จีก็จี
เว็บพิยาได้ครับเว็บอ่า
ขอเขาได้ไหม
ชิบะสโตนะครับเนาะ
ขอได้ไหม
โอเค
ขอเขาได้ไหม
ก็จีก็จี
ก็เจียก็เจียก็เจียเอ้ยเอาเลยเอาเลยน้องนันทลาย <laughs> นาย นายขอจีบได้ไหม ทีมไป ทีมไป ก็จี สวัสดีครับ อืม ก็จีก็จีคนนี้ผู้ชายใช่ไหมผู้ชายนะโอเคผู้ชาย
ไม่รู้ดิ
ผู้ชายแหละผู้ชายแหละ
ชายชายก็จริงนะเนี่ยอารมณ์เนี่ย
<laughs> ใช่ใช่โอเคโอเค เฮ้ยเราลองให้ดอกไม้พร้อมกัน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  โอเคนะให้ดอกไม้นะหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอา เอาทำไมมันเป็นเนี่ย เอา
อะไร
นี่ไง
หนึ่งสองสาม ไอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม ไอ้ หุยสุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> จีบได้เปล่า นาย จะได้ว่านายนี่ดิที่ผมสังเกตมาสามสี่ตาที่ผ่านมานะครับคือเขาไม่คุยกับเราเลยนะครับมันจีบยากมากแบบว่าแต่งตัวผู้ชายมาจีบผู้ชายเนี่ยดูดิทุกคนจีบอย่างยากแต่เราก็ไม่ท้อนะครับเดี๋ยวเราจะไปจีบหลายๆคนละกันเฮ้ยเขาไม่คุยกับเราอ่ะเฮ้ย
ไอ้เอาไปที่
พวกเอง พวกเองดูพี่เป็นตัวอย่างเองเห็นไอตัวข้างบนไหมไอตัวข้างบนอะกางเกงม่วง
บนไหน
อ่ะข้างบนอะ
อ๋อ
อ่าไปจีบมันไปจีบมันเร็ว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  <laughs> ไปจีบไปจีบอยู่กับแฟนเหรออยู่กับแฟนกันเหรอ พิมพ์เลยพิมพ์เลยเรา สวัสดีนะสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับเอ้ยให้ดอกไม้ดอกไม้หนึ่งสองสาม ไอ้ <laughs> เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เอา
เงียบ
นายดูดิเขาไม่ตอบเราเลยอ่ะนาย เอานายไม่คุยกับเราเลย นายคุยกับเราหน่อยสิ นายนายก็เดินไปไหน ก็หนีเราอ่ะ โอ้จบละ เฮ้ยเราเราแบบว่าความพยายามเราแบบเราแบบนะเรามีสูงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนร่วมอุดมการณ์คนนึงว่า <laughs> ก็จีบมาร่วมกับเราอ่ะ <laughs> งั้นไง เป็นไงอ่ะ เนี่ยเราต้องจีบคนนี้เราต้องเอาคนนี้ไปเป็นผัวอะไรได้ไหม <laughs> มาเป็นพวกแล้ว <laughs> มาเป็นพวกแล้ว สวัสดีนาย <laughs> อยากอมอยากอมอะไรวะเขาไม่คุยกับเรา <laughs> เหลืองมาเรานี่เหลือง <laughs> เหลืองแล้ว เฮ้ยเขาไม่คุยกับเราจริงอะเนี่ยเฮ้ยเขาไม่พิมพ์คุยเราเลยมาดิเขาไม่คุยกับเราเลยอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นแล้วกันนะครับโอเคคนที่เขาไม่คุยกับเราเนาะ
วิชาหายตัว
โอเคไป ปึ๊บ โอเคนี่นี่นี่ต้องเสาต้องเสาต้องเสาทุกคนต้องเสาต้องเสาต้องเสานี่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 
ไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้
นี่ต้องเสานี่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 
ไม่พี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ไอไหน
ต้องสาวอ่ะ
เออเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยเอ้า เอ้าก็เดินหนีเราอีกแล้ว อ่าเราเอาคนไหนคนไหนคนไหนน้องน้อง request มาเลยน้อง
ไอ้นี่ ไอ้นี่นี่
พี่พี่ครับพี่พี่พี่คุยกับผมหน่อยพี่พี่พี่อย่าเพิ่งยิงพี่พี่อย่าเพิ่งยิงพี่ พี่ฝึกลูกนางยิงหัวเลยพี่ฮัลโหล มา
เอาไปเลย
อ้าว นี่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 นายนายนายนี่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 
นี่ ชุดดำชุดดำชุดดำ
คนไหน
ชุดดำชุดดำ
เราจะคนไหนชื่อดำอ่ะชื่ออะไรอ่ะอ่าชื่อดำนะชื่อดำนะ ชื่อดำนะ
ลุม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 
ตัวปากครับเอ้ยตัวปากครับเฮ้ยเขาอยู่ไหมพี่ถามไว้นี่แหละว่าเขาอยู่หรือเปล่า
เอาชื่อบอสเฮ้ยเขาตอบ
ชื่อบอสชื่อบอส
สสวัสดีครับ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 
แล้ว
สวัสดีครับเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เป็นอะไรกันเอ้ยจีบได้ไหมจีบได้ไหม
เป็นไรกัน
นาย จีบได้ไหมนาย จะเลยยายอยากมีแฟนเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเออพี่พิมพ์ไปดิก็พิมพ์ว่าอะไรเมื่อกี้ พิมพ์ไปดิ อย่าอ่า <laughs> จีบได้ไหม
ผมโดนแล้ว
ชอบชายครับเอาดิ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 มาดิ เขาจะคุยกับเราหรือเปล่ากันนั่นแหละนะคนเนี้ย
ไม่ใช่อยู่ดีๆหายไป
แต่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 คนที่เขาคุยเขาคุยกับเรานานแล้วนะใช่ปะบางคนเขาเขาไม่คุยแล้วตั้งแต่เราเจอมาเขาไม่คุยเลยนะจริงๆเราจะเนิร์ดทำไม <laughs> เฮ้ยเราเราจะให้เราจะให้นะเราจะให้พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
เอาออก
เอาค้าง
ไอออมไม่ให้
เอ้ยเอาใหม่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 หนึ่งสองสาม ไอ้อ๋อ <laughs> เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสวัสดีครับ
ค้าง
สวัสดีครับอืมเอาหายค้างยังหายค้างยังหายค้างยังเอา จีบไงครับ
ด้วย
โสดได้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 จีบจีบได้ไหมครับ จีบจีบได้ไหมครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยคนนี้ต้องเป็นผัวของพวกเราเว้ยเราต้องเอามาเป็นให้ได้เฮ้ย <laughs> จีบได้เขาขำแห้งอ่ะดูดิเขาขำแต่เราอ่ะแค่ถามว่าจีบได้ไหม โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะเดี๋ยวเขาจะคิดไปไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะชอบพวกเรานะครับ <laughs> โอเคซึ่งคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับให้ถึงหมื่นละกันนะผมขอหนึ่งหมื่นไลค์ละกันนะครับโอเคไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับก็แบบว่าขอขอนะครับถ้าใครดูก็ขอให้กดไลค์ด้วยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับผมนะถ้าใครอยากเติมเพชรแบบราคาถูกๆก็ไปเติมในเว็บ shiba-store ได้เลยนะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวฝากช่องออมด้วยกันแปะโอเคไป